สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะ แม่ค้าจะพาลูกค้าไปทำงาน UV Resin นอกสถานที่กันค่ะ ที่พักวันนี้นะคะ แม่ค้าพักที่หันษาปราณบุรีค่ะ วิวด้านหน้าที่พักนะคะ สวยงามมากๆเลยค่ะ ตอนนี้บ่าย 3 โมงนะคะ แดดก็เลยค่อนข้างแรงหน่อยค่ะ
โอ้สวยมากเลย วันนี้แดดแรงนะ อย่างที่แม่ค้าบอกเลย แดดแรงมากๆ
ตอนนี้ 5 โมงเย็นแล้วนะคะ แม่ค้าก็เลยออกมาเดินเก็บเปลือกหอย เอาไว้ทำงาน UV Resin พรุ่งนี้กันค่ะ พรุ่งนี้แม่ค้าจะทำตั้งแต่ช่วงเช้าเลย
เก็บชิ้นเล็กๆไปด้วยค่ะ โอ้น้ำแรงไปน้ำแรงไป นี่ชิ้นเล็กๆน่ารัก ตายแล้วลูกค้า มีสัตว์น้ำอยู่ในนี้ด้วย โอ้เดี๋ยวแม่ค้าต้องเอาไปปล่อยในทะเลเหมือนเดิม มันคือตัวอะไรล่ะ ตัวอะไรอ่ะ ตัวอะไรก็ไม่รู้ค่ะ เดี๋ยวแม่ค้าต้องเอาไปปล่อย มาเปิดกล่องอุปกรณ์ที่แม่ค้าเตรียมมาทำค่ะ โอ้เยอะแยะเลย นี่ แผ่นรองนะคะ แล้วก็เครื่องอบนะ UV resin แล้วก็นี่แม่ค้าต้องเอาปลั๊กไฟมาด้วยนะคะ เอาปลั๊กไฟมาด้วย โอ้ อุปกรณ์ครบค่ะ พร้อม นี่เปลือกหอยวันนี้ที่จะทำนะคะ เช็ดให้สะอาดเลย อุ้ย หอยอะไรก็ไม่รู้ค่ะ นี่แม่ค้าเก็บมานะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะใช้ UV resin แกะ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 
Crystal Clear Fast นะคะ บีบลงไปในถ้วยผสม UV Resin ธีมทะเลนะคะธีมทะเลจะแบบว่าจะทำหลายชั้นหน่อย ก็ ผสมสี ฟ้าใสค่ะ สีไม่ต้องใส่เยอะนะคะใส่เยอะเดี๋ยวมันไม่แห้งนะใส่นิดเดียว ทะเลที่เราอยู่ตอนนี้นะคะหาด300ยอดเนาะก็จะ ปนสีเขียวหน่อย จากนั้นก็ ผสมค่ะ จากนั้นก็ เทลงไป ในเปลือกหอยเลยนะคะเทลงไปเลย มันจะได้ฟ้าฟ้าเขียวๆอย่างนี้นะคะ หลังจากนั้นนะคะ เติม UV Resin ใสนะคะลงไป นะคะ นี่ชั้นแรกนะคะ ชั้นแรก ทีนี้เราจะ ใช้เปลือกหอย หนึ่งอัน นะคะ สีชมพูด้วย วางไปตำแหน่งที่เราต้องการค่ะแม่ค้าจะวางตรงนี้ มีฟองอากาศนะคะก็เหมือนเดิม ใช้ ไฟค่ะ ไล่เลย หลังจากนั้นขอเก็บตัวนี้ก่อน อบค่ะ อบสักประมาณ 1-2 นาทีค่ะ ครบเวลาแล้วนะคะ เดี๋ยวมาทำชั้นต่อไปค่ะ แดดจ้านะคะลูกค้า UV resin ก็เลยจะข้นหน่อยอะค่ะ เนื่องจากแดดแรงมากๆเลย ฉะนั้นวันนี้เราจะทำงานเร็วมาก อันนี้แม่ค้าจะ ผสม ทรายลงไปนะคะ อุ้ยมีเปลือกหอยด้วย ผสมทรายลงไป อย่าเอาน้ำลงไปนะคะลูกค้า เอาแค่ทรายนะ เติมสีเขียวลงไปนิดนึงนะคะ นี่แม่ค้าจะ ขอใส่สีฟ้าลงไปนิดนึง จากนั้นนะคะก็อบค่ะ อันนี้ก็อบประมาณ 1 นาทีก็ได้ค่ะ หลังจากนั้นนะคะจะมาทาสีผงมุก แม่ค้าไม่ได้เอา แม่ค้าไม่ได้เอาผู้กันมาด้วย งั้นก็ไม่เป็นไรค่ะ นิ้วจ้ะ นิ้วเลยจ้ะ ทาค่ะ นะถ้าเวลาเล่นแสงนะคะลูกค้านี่ มันจะเห็นเป็น เหลือบมุกอันนี้แม่ค้าใช้เหลือบมุกฟ้านะคะ ทาลงไปก่อน เนื่องจากมันจะมีการขยับเข้าขยับออกนะคะลูกค้า เพราะว่า เราไม่ได้เอาขาตั้งกล้องมาค่ะก็ใช้ คุณพี่เขา <laughs> ถ่ายให้นะคะยืนนิ่งที่สุดเท่าที่จะนิ่งได้แล้วนะคะเนี่ย หลังจากนั้นนะคะก็ใช้สีขาวค่ะ สีขาว อ้าว สีขาวอยู่นี่ ใส่ลงไปค่ะ เมื่อกี้พอดีคลิปมันตัดนะคะลูกค้าแม่ค้าเลยจะทำขั้นตอน การทำน้ำสีขาวแบบนี้ให้ดูใหม่นะคะ ก็คือเราผสม UV resin กับสีขาวเสร็จปุ๊บนะคะ เราเอามาทา บริเวณที่เราต้องการให้มี คลื่นน้ำนะคะพอทำแบบนี้เสร็จปุ๊บนะคะ ก็คือเราจะใช้ UV resin นะคะ ปากแหลมๆของเขาเนี่ยแหละค่ะ หยดลงไปค่ะ มันจะเป็นอย่างนี้ค่ะลูกค้าทีนี้ถ้าต้องการทำให้มัน มีหยดขนาดเล็ก ให้แบ่ง UV resin ใสออกมานะคะ แล้วก็ให้ใช้อุปกรณ์ หัวกลมเล็กแบบนี้ค่ะ หยดลงไปค่ะ มันจะได้ ขนาดเล็กขนาดใหญ่และเรียบร้อย แบบนี้นะเนี่ยค่ะ จับจากตัวนี้นะคะปิ้ง กลายเป็นตัวนี้แล้วนะ หลังจากนั้นก็อบ1 นาทีจ้า เรียบร้อยแล้วนะคะหลังจากนั้น เราก็จะใช้ UV resin ใสค่ะ เคลือบนะคะ โอ้ทรายแม่ค้าน้อยไปหน่อยเนาะแม่ค้าเก็บมันนิดเดียวเองอะ ตอนนี้นะคะลูกค้าสามารถที่จะ ใช้ กากเพชร glitter อะไรได้หมดเลย นะคะขอใส่ กากเพชรนิดนึง เพิ่มความวิ้งวับ แล้วก็ วางเปลือกหอยได้แล้วค่ะ ใหญ่ไปอ่ะลูกค้า ไม่เอาอะใหญ่อีกโอ้โหสงสัยเราจะได้แค่นี้ไหมคะเก็บมา มันมีแต่ชิ้นใหญ่ๆทั้งนั้นเลย อันนี้ก็ได้เนาะ เกลี่ยให้มันสม่ำเสมอค่ะถ้ามีฟองอากาศก็ เปลี่ยนไฟนะคะหล่น ขอมุกเม็ดหนึ่งอ่ะขอมุกเม็ดหนึ่ง อยู่ตรงนี้นะคะ ขอวิ้งอีกหนึ่งอัน ขอเยอะมาก ขอวิ้งหนึ่งอัน เสร็จเรียบร้อยก็อบรอบนี้นะคะขออบ3 นาทีนะคะ ผลงานเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ นี่ มีเหลือบมุกด้วยนะคะ นี่ ไหนวิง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 เลย นี่ทะเลจริงเนาะ นี่ทะเลงานเรซิน อุ้ยดำ นี่แต่อย่างนี้ สวยงามเลย เรามาเที่ยวก็พก UV resin นะคะ มาทำสนุกสนุกค่ะ เวลาตอนแดดแรงแบบนี้ออกไปไหนไม่ได้นะ นั่งนอนตากแอร์ อยู่ในห้องพักนะคะ แล้วก็ทำสนุกสนุกนะ ไว้คลิปหน้านะคะ แม่ค้าจะมาทำอะไรให้ชม ฝากติดตามด้วยนะคะ